น้องๆ คนไหนกำลังเจอปัญหาเวลาเล่นเกมอยู่แล้วแบตเตอรี่ลดเร็วมาก พี่แนะนำให้ใช้แอปนี้เลยครับ Nox Booster เข้ามาที่หน้าหลักของตัวแอปเลือกฟังก์ชันประหยัดแบต ฟังก์ชันนี้จะช่วยสแกนและปิดแอปที่กำลังเปลืองแบตอยู่พื้นหลัง มาที่ฟังก์ชัน Smart Power Saver ฟังก์ชันนี้สามารถเช็คสถานะแบตเตอรี่ของโทรศัพท์ได้ แล้วยังสามารถเลือกโหมดประหยัดแบตตามที่ต้องการ มีทั้งหมด สี่ โหมด โหมดที่ หนึ่ง โหมดประหยัดแบตอัจฉริยะ จะช่วยปรับการตั้งค่าให้เหมาะสมโดยอัตโนมัติ ใครที่แบตมือถือลดเร็ว พี่แนะนำให้ใช้โหมดนี้นะ สอง โหมดประหยัดแบตพลังงาน โหมดนี้จะช่วยปิดฟังก์ชันทั้งหมดเพื่อลดการใช้แบต โหมดที่ สาม โหมด Sleep จะเข้าสู่โหมด Sleep โดยอัตโนมัติตามเวลาที่เราตั้งไว้ โหมดที่ สี่ โหมดกำหนดเองสามารถปิดเปิด Wi-Fi Bluetooth ปรับความสว่างตามความต้องการของผู้ใช้งาน แล้วยังมีฟังก์ชันเพิ่มประสิทธิภาพในการชาร์จทำให้เราชาร์จแบตได้เร็วขึ้นมากๆ แล้วยังมีฟังก์ชันที่ทำให้โทรศัพท์มือถือของเราลื่นมากยิ่งขึ้น นั่นก็คือฟังก์ชัน Boost RAM ช่วยปล่อยแรมให้มือถือเพิ่มประสิทธิภาพให้กับมือถือช่วยให้การดำเนินแอปต่างๆ เป็นไปอย่างรวดเร็วทันใจไม่เสียเวลาไม่ต้องรอนาน ฟังก์ชันเร่งความเร็วเกมช่วยปิดแอปที่กำลังทำงานอยู่เบื้องหลังแก้ปัญหาการเล่นเกมค้างและกระตุก ถ้าน้องๆ คนไหนสนใจเข้าไปที่ Play Store แล้วพิมพ์คำว่า Nox Booster ใครที่ไม่สะดวกเข้าไปใน Play Store กดที่ลิงก์บนสุดของใต้คำอธิบายพี่เลย ติดตั้งเสร็จแล้วอย่าลืมมาให้ ห้า ดาวกันด้วยนะครับ โอเคฮะ ก็กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกคนที่ยังไม่ได้นอนกันด้วยนะ อยู่กับผมอีกแล้ว Sharky เฮ้ยกลับมาอีกครั้งฮะสำหรับ All Star Tower Defense อี พี ที่สามครับผม เฮ้ย All Star Tower นี่มันมาบ่อยจริงๆ ก็ผมติดอะนะเฮ้ยเล่นทั้งวี่ทั้งวัน คนมันติดเกม All Star เออสำหรับ King Legacy ก็เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าแล้วกันนะครับเออก่อนจะไปรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย
เฮ้ย น้องๆ คนไหนที่ยังไม่มีเวลาฟาร์มแนะนำเลย ร้านนี้ครับ r e s i c Shop บริการรับฟาร์ม map Blox Fruits map King Legacy และ All Star ในราคาที่ถูกและปลอดภัย และยังมีกด game pass rate แปดถึงสิบ กันเลยทีเดียว มีทั้ง map Blox Fruits และก็ King Legacy และก็ All Star Tower Defense และ map อื่นๆ อีกมากมายครับ แล้วยังมีบริการจำหน่ายไก่ตันในราคาที่ถูกมากๆ เริ่มต้นที่ เก้าสิบเก้า บาทครับ ร้านนี้เลย r e s i c Shop ร้าน Snow Shop บริการเติมเกมราคาถูกรับกด game pass rate แปด ไม่ว่าจะเป็น map King Legacy map Blox Fruits และ map ยอดฮิตอย่าง Anime Fighter และยังรับกดเพชร map All Star Tower Defense และยังรับกด game pass map อื่นๆ อีกมากมาย ยังไม่หมดครับยังมีบริการเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass ที่ถูกกว่าเติมเอง อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
เอาล่ะวันนี้เราก็จะมาทำบูมาห้าดาวครับผมเออมีน้องๆบอกว่าตัวนี้เนี่ยมันแบบทำเงินได้โคตรดีเออทำเงินดีที่สุดในเกมแล้ว วันนี้ผมก็จะมาทำตัวนี้แหละก่อนอื่นนะฮะเราต้องไปลงด่านแรก เข้าตู้กันเลยนี่น่าจะ easy เอาด่านที่หกไปเลยละกันมาแล้วเลือกยากไปเลยสิครับ ผมจะได้ตัวละครเยอะๆนะ ก่อนอื่นนี่วางโทโดโลชั่นก่อนเออตัวเดียวน่าจะแบบแบกได้ทั้งเกมเฮ้ยวางตัวเดียวกูก็ผ่านด่านนี้ได้วะโคตรมั่นใจเลย ผ่านมาจน wave สิบห้าแล้วครับผมด้วยการใช้โทโดโลชั่นเพียงแค่ตัวเดียวโอ้โหตัวนี้มันแบบเทพเกินโอ้โหตัวห้าดาวจริงปะวะเนี่ยแม่งโคตรโหดเนี่ยจบไปแล้วฮะเออเดี๋ยวผมแบบข้ามไปตอนวิวัฒนาการบูมาได้เลยนะลงด่านมาสักพักแล้วนะเออตอนนี้ตัวละครวิวัฒนาการน่าจะครบแล้วนะเฮ้ยเอาของมาส่งอาเจ้ก่อนเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยแม่งเฮ้ยไม่ได้ snow capsule มาอีกอุ้ยลูฟี่หุ้ยเออเออยังไงดีเออเก็บเพชรไว้ก่อนละกันโอ้โหจีนอสห้าดาวชิบหายไม่มาตู้เอ็กวะโอ้โห แม่งเอ้ยอยากเปิดตู้วายได้แล้วว่ะแต่ต้องผ่านด่านอะไรวะ King of Andom อะไรสักอย่างนี่แหละแม่งเอ้ย โอเคครับมาได้เวลาวิวัฒนาการบลูมาของเราแล้วแต่ก่อนอื่นเราต้องทำให้มันเป็นไอหัวเขียวก่อนแม่งเอ้ยกูเล่นมาไอหัวเขียวไม่ออกเลยได้แต่ไอหัวไอหัวม่วงกับไอหัวแบนนี่ชิบหายเกลือเกินจัดไปหาวิวัฒนาการกันเลยนะเอาเอาเฮ้ยหอต้องถอดตัวก่อนไอชิบหายเฮ้ยทำไมไม่วิวัฒนาการเลยวะโอเคพร้อมแล้ววิวัฒนาการไปเลย นะ อัปเกรดโอ้โหโบกมือเฮ้ยได้มาแล้วฮะตัวทำเงินที่ดีที่สุดในเกมหน้าขนาดนี้ ผมไปเล่นนอกรอบมาสักพักเว้ยตู้มันรีเป็นฟิเซอร์ครับผมเออคือเฮ้ยตัวนี้มันตีแอร์ดีมากๆเลยนะจัดไปเลยละกันเฮ้ยกูจะได้มีตัวตีแอร์ดีๆสักที กดข้ามไปเลยไหนอุ้ยครั้งแรกก็มาเลยว่ะโอ้โหดวงมันมาเว้ยเฮ้ยคราวนี้ เอาเรื่องจัดจัดเปิดครั้งแรกก็มาเลยว่ะเฮ้ยเฮ้ยสงสัยกูไม่โดนการันตีแน่นอนอีกสักสิบรอบฮะกดข้ามไปเลยวัยรุ่น แม่งเอ้ย มีแต่ตัวกากๆไอ้ชิบหายโอเคเดินเข้าไปอีกรอบมารอบนี้ต้องมาแล้วนะวัยรุ่นโอ้โหชิกามันลุกมาเกิดเลยเฮ้ยมาโอ้โหอยู่ได้เร็วเฮ้ยดีจัดๆเลยถึงคนมันจะได้ทำยังไงก็ได้ฮะเฮ้ยมันนี่มากับดวงโอ้วิวัฒนาการมันต้องใช้โอ้ใช้เหมือนบูม่าเลยว่ะ หลังจากนั้นผมก็ stream มานะเออแล้วผมก็มาเล่นนอกรอบกับคนดูมาเออแล้วน้องๆก็ช่วยผมหาออฟหานู่นหานี่ฮะเออจนตอนนี้ตัวละครกูครบแล้วเว้ยสามารถวิวัฒนาการฟิตเสือได้แล้ว วิวัฒนาการเอาแม่งเอ้ยเอ้ยขาได้หัวเขียวตัวหนึ่งไม่ใช่ปัญหาฮะเพราะว่านี่เราเตรียมพวกนี้มาเยอะเลยเฮ้วิวัฒนาการจากนี่ไปได้หัวเขียวอ่ะฮะ โอเคครับตอนนี้ผมก็สามารถอีโวมันได้แล้วเฮ้ยจัดไปเลยสิวัยรุ่นเอ้าแม่งเอ้ยลืมถอดตัวละครอีกแล้วกูถอดแล้วฮะโอเคตอนนี้สามารถอีโวมันได้จริงๆแล้วจัดไปเลยโอ้โหปลดล็อกอืมฟิเซ่ทองคำไอ้ชิบหายโอ้โหตัวเหมือนขี้เลยอะไรวะโอ้หน้าตาไม่เท่เลย จับมันมานั่งบนบ่าดูฮะ <laughs> เฮ้ยออร่ามันจะเป็นยังไงวะเนี่ยโอ้โหแม่เอ้ย มันเหมือนก้อนขี้มานั่งบนไหล่ขวากูไว้ชิบหาย <laughs> โอ้โหเดี๋ยวมาใส่ orb ให้มันดีกว่าฮะเออ orb มันบวก damage โคตรจะเยอะเลยอะนะโอเค เอาล่ะเราไปลง Infinity Mode กันดีกว่าฮะมาดูซิว่าหลังจากที่ได้ฟิสเซอร์แล้วก็ใส่ orb มันมาเนี่ยเราจะทำ damage เท่าไหร่ โอเคครับเข้ามาแล้วเดี๋ยวปรับภาพเป็นระดับสูงก่อนเออเอฟเฟกต์จะได้สวยๆไงล่ะฮะเดี๋ยววางโทโดก่อนเลยละกันนะนะนี่เดี๋ยวฟิสเซอร์ค่อยวางละกันฮะเพราะว่าเอาโทโดแบ็กไปก่อน เวลาผ่านไปสักพักฮะตอนนี้ก็เก็บเงินวางฟิสเซอร์ได้แล้วโอ้โหวางไปเลยอันนะโอ้โหแม่งเอ้ยทำไมมันไม่เท่เลยว่าตัวหกดาวเลยนะเว้ย ไม่เป็นไรถึงตัวมันจะไม่เท่แต่มีคนบอกว่ามันโหดมากๆเลยนะสำหรับมือใหม่อ่ะเออโอเคฮะเดี๋ยวผมมาวางตัวทำเงินดีกว่านี่บูมาที่เราไปเอ้ยทำไปตอนต้นเกมเอาเฮ้ยชิบหายวางบูมาสิเอ้ยไหนดูซิมันจะทำเงินได้แบบไวจริงๆหรือเปล่า ผ่านไปแป๊บเดียวฮะตอนนี้ก็ wave สิบเจ็ดแล้วโอ้โห แม่งเงินมายังไวตั้งแต่มีบูมามาเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวผมมาวางกองทัพฟิชเซอร์ดีกว่าโอ้โห ไม่วางตรงนี้ดีกว่าวางตรงกลางดีกว่าเออจะได้แบบเออตีได้แบบหลายทิศหลายทางอะนะโอเคเนอะเดี๋ยวขอวางตัวก่อนละกัน เอาล่ะครับเออวางครบแล้วโอ้ยก้อนขี้ทั้งแปด <laughs> ใครกินข้าวอยู่ก็ขอโทษด้วยนะนี่อัพตัวละครจนเวลตันทุกตัวแล้วเออแต่ยังไม่ได้ใช้ตอน wave นี้หรอกฮะเอามาวางเท่ๆก่อนละกันเอาล่ะกลับมาแล้วฮะแม่งเอ้ยเผลอไม่อยู่หน้าจอแป๊บเดียวมอนมันมาไกลขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ยบ้านกูจะแตกแล้วไอ้ชิบหายเดี๋ยวผมย้ายตัวไปไว้ข้างหลังก่อนละกันนะนะแม่งเอ้ยเอาไปไว้ป้องกันบ้านก่อนนี่ขายโทโดไปวางข้างหลังก่อนเออเฮ้ยมาแล้วตัวแบกของกูเออเอามาป้องกันทัพไปก่อน ไม่น่าไหวฮะแม่งเอ้ยมอนโคตรถึกเลยโทโดขออีกทีเดียวเออเรียบร้อยตายเอาแม่งเอาเฮ้ยไม่ตายวะ เอาแม่งเอ้ยโทโดกูตีไม่ตาย <laughs> บ้านกูแตกแทนเลยใช่ไหมโอ้ทำ damage ไปสองร้อยยี่สิบกว่าฮะโอ้โหแม่งอย่างเยอะ โอเคเรามาซอยนิ้วรับเพชรกันดีกว่าโอ้ยเพชรเด้งเลยรัววัยรุ่นโอ้โหมีเพชรอยู่หกพันแปดไอ้ชิบหายโอ้โหรู้สึกกูแป้งรวยว่ะเฮ้ยรู้สึกรวยเพชรมากๆเลยนะเฮ้ยผมสามารถทำหกดาวได้อีกตัวเลยเนี่ยเออถ้าตัวดีๆมาเออเพราะว่าตอนนี้เพชรกูเยอะจัดๆเลยอืมเอากล่องมาส่งอาเจกันอันนี้โอ้ไม่ได้แคปซูลอีกแล้ว โอเคครับเออผมไปเล่นนอกรอบมาเว้ยผมไปลง trial มาชิบหายเออแล้วแบบมันถึง wave สิบห้าเฉยเลยผมก็เลยอัดไว้อะนะเผื่อมันผ่านเฮ้ยกูจะผ่านหรือเปล่าวะเนี่ย เอาล่ะตอนนี้บอสมันก็มาอยู่ในดงไฟของโทโดกูแล้ว จัดไปเลยโทโดไว้รุ่นฆ่ามันโอ้โหแม่งเอ้ยโคตรถึกเลยไอชิบหายเออผมไม่ได้เตรียมตัวมาก่อนนะนะแม่งเอ้ยไม่ได้อัพโทโดโอ้โหอัพก็ไม่ตัน damage เลยแบบไม่สุดนะนะโอ้โหไม่รอดแน่เลยว่ะบอสเข้าบ้านไปแล้วไอชิบหาย เรียบร้อยไม่ผ่านเดี๋ยวมาเอาใหม่ละกันรอบหน้ากูเอาจริงแล้ว โอเคครับวัยรุ่นมารอบที่สองกันต่อเลยรอบนี้มีแผนการอย่างนี้ฮะเออผมจะเอาโทโดสักตัวมาวางตรงนี้นะแล้วแบบมันจะแบบเออ skill กว้างๆเออถ้าอัพตันอ่ะแบบมอนมันจะเดินวนๆแถวๆเนี้ยเอ้ยมันมีแผนการว่ะ Sharky เฮ้ยไอหมอนี่มันเริ่มเล่นเป็น โอเคครับตอนนี้ wave ที่สิบห้าบอสออกมาแล้ว โอ้โหกูรับประกันเลยยังไงก็ผ่านผมอัพโทโดตันไปสองตัวบอกเลยไม่รอดนี่ stun ไปด้วยวัยรุ่นโอ้โห ผ่านมาแค่แป๊บเดียวก็ครึ่งหลอดแล้วจะไปไหนได้ มันใกล้ตายแล้วฮะผมเรียบร้อยแตกไปแล้วโอ้โห ถ้ากูเตรียมการมาดีมันคงชนะไปตั้งแต่ตาแรกก็แหละโอ้โหผ่านได้ไงวะเนี่ยมาลงแบบเล่นๆเออคิดจะลงแบบเล่นๆแต่ผ่านเฉยเลยเออได้ orb มาแล้วฮะ orb นี่บอกเลยโคตรดี ได้ตัวมาด้วย โอเคครับเดี๋ยวผมว่าผมจะเอา orb ไปใส่โทโดเลยอ่ะนะเออ damage จะได้แรงๆมันบวก damage ทั้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อุ้ยไอชิบหายกูเล่นข้ามวันข้ามคืนจนหมุน spin ได้อีกรอบเลยมั้ยเนี่ยอุ้ยอุ้ยไปขั้นโอ้โหแม่งเอ้ยถ้าไปขั้นกูได้แคปซูลซะหน่อยไม่เป็นไรฮะรับเพชรไปโอ้โหรับเพชรชิวๆ เอาล่ะผมเดินไปเดินมาเว้ยเออแล้วผมก็เจอกับท่าทางนี่กูซื้อไว้แม่มเลย <laughs> เพราะว่าผมเป็นคนชอบดูแบบเออเรื่องนารูโตะโบรูโตะอยู่แล้วนะก็เลยซื้อไว้เออลองใช้ดูคาถานินจาหายตัว นี่มาโผล่ในดันแล้วเฮ้ยตะกี้หายตัวมานะไอชิบหายกูเล่นอะไรเนี่ยเล่นเป็นเด็กเลยแม่ไม่เออเดี๋ยวเรามาลองโทโดใส่ออฟระเบิดนะดูซิว่ารอบนี้เราจะได้ damage เท่าไหร่ ผ่านมาสักพักใหญ่ๆแล้วตอนนี้ wave ที่ห้าสิบห้าแล้วครับผมทำ damage ไปเกือบร้อยล้านแล้วโอ้โหแม่งเอ้ยโคตรจะเยอะ โอเคครับตอนนี้ monster มันก็เริ่มหลุดออกมาแบบท้ายๆแล้วมันจะเข้าไปกระทืบบ้านกูแล้วชิบหายโอ้โหเดี๋ยวขายโทโดมาวางด้านหลังดีกว่าฮะเอามาป้องกันบ้านไว้ก่อนเดี๋ยวบ้านกูแตกโอ้ยตัวเดียวไม่น่าพอนะผมว่านี่หาอีกตัวก่อนแม่งเอ้ยโอ้โหแม่งยังถึกเลยเอาขายตอนนี้ละกันจัดไปมาช่วยๆกันนะลูกรักเดี๋ยวบ้านจะแตกแล้ว ไม่ไหวก็อย่าฝืนแม่มเอ้ยมันจะเข้าบ้านกูแล้วไอ้ชิบหาย เอ้คงมาได้เท่านี้แหละไอ้ชิบหายเข้าไปแล้วเรียบร้อยบ้านบึ้มเลยโอ้ยทำ damage ไปสามร้อยกว่าล้าน เยอะกว่าเดิมร้อยล้านฮะรอบที่แล้วทำไปสองร้อยสามสิบล้านโอ้โหรอบนี้สามร้อยสามสิบล้านโอ้โหตั้งแต่มีออฟระเบิดมาเนี่ยแบบทำ damage ยังเยอะเลย กลับเข้าสู่โลกเดิมเดี๋ยวเอาของขวัญไปส่งอาเจ้ก่อน วิ่งมาแล้วนี่เจอหน้ากันบ่อยแล้วเกินหน้าอาเจ้แม่งไม่ให้แคปซูลกูมาสักทีเออ หลังจากนั้นก็มารับเพชรรัวๆครับผม บอกเลยเด้งเกิน แปดพัน แน่นอนโอ้โห แปดพันสามร้อยเย็ดเค โอ้โหรู้สึกว่ารวยเพชรจัดๆเลยว่ะตอนนี้นี่เฮ้ย เฮ้ยมีคนแลกเปลี่ยนมาว่ะใครวะ โอ้โหผมเลเวลสี่สิบแล้วนี่หว่าสามารถแลกเปลี่ยนได้ให้ตัวอะไรมาเนี่ยไม่เฮ้ยไม่เอา โอเคครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับเฮ้ยขอบคุณทุกคนมากที่ดูกันจนจบนะครับดูจบแล้วฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายวัยรุ่น